เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยออนไลน์มันอยู่มันได้รับการคำนวณอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคนที่เข้าไปเล่นเขาจะหลอกให้เราเล่นได้ยังไง
อย่างแรกเลยนะครับ ขออนุญาตดึงชาร์ตขึ้นมาก่อนเลย
ขอชาร์จเลยอ่านี่แหละครับ
นี่ครับ
นี่คือกลโกงเว็บพนันออนไลน์นะครับที่ตั้งขึ้นมา
ใช่ครับ
สร้างขึ้นมาเนี่ยคุณโจ้บอกว่าเป็นอย่างนี้นะฮะกลโกงเว็บพนันออนไลน์วิธีการเล่นสมมติ
อ่า
สัปดาห์ที่หนึ่งคุณเล่นสัปดาห์ที่สองคุณเล่นสัปดาห์หนึ่งเดือนเนี่ยคุณเล่นไปตลอดทั้งเดือน คุณจะมีโอกาสชนะและแพ้ดังต่อไปนี้ขอ นี่เลยครับ สัปดาห์ที่หนึ่งอัตราแพ้ชนะของผู้เล่นและเจ้ามือ
ใช่ครับ
นี่คือเจ้ามือนะฮะเจ้ามือเขาจะให้คุณชนะยังไงโจอธิบายฮะ
อย่างแรกเลยครับ โดยเฉพาะ user ใหม่ หรือผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้าไป ถูกไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็ตาม อย่างแรก
ตามที่พูดมาทั้งหมดนั่นนะฮะ
อย่างแรกเลยนะครับ คุณได้แน่นอน
วันแรก
วันแรกยังไงคุณก็ได้
คุณจะได้
โดยส่วนใหญ่เพราะอย่างแรกคุณอย่าลืม เขาต้องการทำลาย mindset เหมือนที่ผมพูด
อืม
เขาต้องการทำลาย mindset ว่าเล่นพนันมันเสีย กับกระสุนเม็ดที่สองที่ผมขออนุญาตพูดก่อน คือประเภทเล่นแล้วหัวร้อน เหมือนผม เสียแล้วต้องอยากได้คืน ฉะนั้นมันจะมาจบตรงที่ว่าถ้าคุณเล่นได้เนี่ย ในสัปดาห์แรกเนี่ยคุณเล่นไปเถอะ คุณจะโอกาสเสียน้อยมากเนี่ย เหมือนตรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบ บางที่ทำถึง เก้าสิบ กับสิบ เลยนะ
อืม
คือคุณเล่นยังไงคุณก็ไม่เจ๊ง
สัปดาห์แรกคุณจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเจ้ามือเนี่ย จะ
มีโอกาสได้แค่ ยี่สิบ
ได้แค่ยี่สิบ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะชนะมากกว่า เจ้ามือ
ใช่ครับ
สูง
ใช่ครับ
นะฮะคุณจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ที่จะชนะ เล่นไปเรื่อยๆเข้าสัปดาห์ที่สอง
ก็เริ่มทำให้มันเหมือนกับการพนันนิดนึงคือมีได้และมีเสีย
อืมเล่นไปมีแทงมีได้มีเสียมีได้มีเสีย
อ่า อ่ามีได้มีเสียบ้างแหละแบบเออ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติแหละ คุณเล่น พนันนะธรรมชาติของมนุษย์
อืม
มีได้มีเสียแหละ
อืม
ก็แค่นั้น มันก็ให้มันดูเป็น natural ธรรมชาติ ธรรมชาติทุกอย่าง
อืม แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างนี่มันเขาเซตออกมาเลยแล้วด้วยระบบ
แค่นั้นเอง
เอ ไอ คำนวณออกมาหมดแล้ว
ครับ
คุณจะได้ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่า บางที่ก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ด้วยซ้ำ
อ่าห้าสิบ ห้าสิบ
อ่าก็คือวัดดวงเลย
อ่าวัดดวงห้าสิบ ห้าสิบ
อ่า อย่างนั้นอ่าใช่ครับ
ยังไม่เสียยังไม่เสียเท่าไหร่ อ่าไอ้นี่ เจ้ามือจะยอมเสียประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าประมาณนี้เพื่อให้คุณได้ได้
ได้เยอะขึ้น
เล็กน้อยแล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่าแต่ก็ยังได้อยู่
อ่าครับ
อ่าประมาณยังได้อยู่ยังไม่เสีย แต่พอไปสัปดาห์ที่สาม ปั๊บยังไงอ่ะตัวเลขทาง พวกเราที่ไปเล่นเนี่ยจะได้ลดเหลือประมาณสามสิบละ
สามสิบเจ็ดสิบ เพื่อ
สามสิบเจ็ดสิบ
เพื่อให้รู้สึกว่ามึงดวงไม่ดี
อืม อืมดวงไม่ดี
เออ เอ้ย วันนี้มึงดวงไม่ดี อ่ะ เลิกก่อนละกัน เดี๋ยววันหลังค่อยเล่นใหม่
อืม เพราะ
หรือหมดแล้วเดี๋ยวไปหาเงินมาเติมก่อน
อืม
อ่า
นะนะฮะไอ้ที่ได้ได้มาก็เริ่มเสียละ
ครับ
นะฮะไปอาทิตย์สุดท้ายตอนนี้หนักเลยทีเนี้ย
ใช่ครับ
นะฮะในที่สุดในสิ้นเดือนอันนี้สมมุติ ช่วงเวลาหนึ่งเดือนนะฮะในที่สุดคุณจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเจ้ามือกินหมดเลย
เก้าสิบใช่ครับ
เก้าสิบ
เคยเจอถึงร้อยด้วยนะครับ
กินเรียบคือแทงอะไรก็ไม่ได้ ศูนย์เลยไอ้ข้างบนเนี่ยศูนย์เลย
ขออนุญาตพูดถึง inbox แต่ไม่เอ่ยชื่อ
อือฮึ
แทงไพ่บ้าอะไรยี่สิบหกตาไม่ถูกเลย
อืม
ป๊อกแปดป๊อกเก้าด้วยค่ะที่พี่โจบอก
ป๊อกแก้วป๊อกแปดป๊อกเก้า
หมายถึงว่าถ้าเกิดได้ได้ป๊อกเก้า เจ้าก็ป๊อกเก้าชน
อ่า อย่างผมบอกให้นะมันโอกาสได้ที่ว่าเรียกว่าศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมต่อให้ไพ่คุณป๊อกเก้าเปิดไพ่เจ้ามือมาก็ป๊อกเก้าชนอีกอะวอขออนุญาตภาษาพนันเลย
วอ
วอ
วอแปลว่าอะไร
เจ้าไงครับ
เออเปล่าๆแล้วทำไมต้องวอ
เขาจะใช้คำว่าวอภาษานักพนัน
อืมนะโอเค ขนาดป๊อกเก้าที่เป็นเป็นแต้มสูงสุดแล้วนะฮะเออเจ้ามือยังเปิดออกมาชน
ให้มันชนไม่เสีย
ไม่ได้ไม่เสียดูดิ
เพื่อให้มันรู้สึกดี
เออ เพราะฉะนั้นนี่คือเว็บพนันออนไลน์ที่เขาคำนวณออกมาแล้ววันการที่เข้าไปเล่นออนไลน์ไม่มีทางที่คุณจะรวยได้
ไม่มีทางครับโดยเฉพาะหลายๆอย่างด้วยสล็อตยิงปลาเนี่ย
เพราะ อืม
หนักกว่าอีก เอาอีกแล้วอ่ามองหน้าผมแบบมีคำถามมาทำไมวะ
อืม เออ